Hello girl กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้กับรายการ VRPG นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอาเงียบมาทำไมอ่ะ
ซีเรียลแซม
เอาพูดให้หมดดิ
สาม
เอาใหม่งั้นพูดพร้อมกันแล้วกัน
สาม
Serious Sam
สาม
พูดพร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่ Serious Sam
ซีเรียลแซมสาม
สาม
เฮ้ยให้มันพร้อมกันหน่อยดิเอาใหม่ Serious Sam
ซีเรียลแซมสาม
มันจะมีรีบๆออกมาเนี่ยเอาใหม่ใหม่ Serious
เดี๋ยวกูพูดเองเดี๋ยวกูพูดเองเดี๋ยวกูพูดเองอาหารเช้าแซมสาม
ซีเรียลแซม เอ้ยนั่นมันซีเรียล
ก็ใช่ปะล่ะ
ยังจะเล่นเนาะโอเคนะครับวันนี้อยู่กับพวกเราฮะตระกูลบาทนะฮะบาท50นะฮะ
นะว่าซีเรียล ไม่มันต้องเล่นมุกนี้เว้ยโกโก้คันแซม
นี่อยู่กับพวกเรานะตระกูลบาทนะฮะ
เกิดเป็นโกโก้คัน
แต่วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการ เล่นเกม
มึงกินให้เสร็จก่อนไหม
Serious Sam 3นะซึ่ง map ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดา
อ้าวพูดเอง
เฮ้ยล้อเล่น
แล้วใครบอกว่ากลัววะ
เฮ้ยไม่มีใครกลัวเมา
ready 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 กล้อง
มาเลย
ready
มาได้หมดได้หมดโอ้โห
อ้าว
ถ้ากูกินนะกูลูกตุ๊ดอ่ะ
อ้าว
เล่นไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สัตว์สกินเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
<laughs>
โอเคฮะตอนนี้เหมือนเรามาล่าท้าผีเลยฮะเดี๋ยวอาจจะไป เฮ้ยทำเป็นรายการผีดิคนเกลียดผีอะโอเคนะฮะซึ่งวันนี้นะเราอยู่กับ
โอ้หน่อย
คุณริวนะฮะ ไอ้ทำไมริวดูแก่เลยนะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยน skin ก่อนแป๊บนึง
เปลี่ยนก่อนดิโอ้ไม่เป็นขบวนการเลยอะ
เร็วไม่เป็น
ไม่ให้กูเปลี่ยนอยู่เกมหลุดฮาเลยนะ
ไม่เป็นเร็วละ
ฮาดิ
กูเป็น
เจน เฮ้ยอุ้ยน่ากลัวผี
อ้าวอุ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ครับแม่
โอ้ย
ว้า ยก็ด้วย
โอ้ มึงพ่อมึงพ่อมึง
กูว่าเราเดินเถอะเราจะอยู่เลย
มันตกใจแม่ต้องเข้าใจ ถ้ากูกีนะกูลูกตุ๊ด
อ้าว
นะกูลูกตุ๊ด น่ากลัวชิบหาย
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยวเจนสัมผัสได้
เหี้ยวิ่งมาอย่างหล่อกูบอกแล้วกูจะไม่กรีดกูจะไม่กรีด
ไว้ เฮ้ยตรงหน้า
เฮ้ย
มา โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่งเปิ้ลแม่งเปิ้ลแม่งเปิ้ล เฮ้ยตัวหลังก็มาหรือเปล่า เฮ้ยกูว่าเรารีบเดินกันดีกว่าตามมาตามมาทุกคนตามมา
ตายแล้วเนี่ย
เรารีบเดินกันดีกว่าเฮ้ยผีที่ไหนกลัวอะไรฮะมาเด้
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรดำดำดีดีดำ
เฮ้ย
เสียงเฟดดี้จำได้เคยเล่น
น่ากลัว
ของเถื่อนกัน แล้วมึงอยู่ไหนกันครับ แม่งอยู่หลังกูหมดเลย
เอานี่เอานี่ใครเนี่ยเอาแล้วพี่เพลงเอ้ยแล้วกล้องอะ
เฮ้ยมากันดิ เฮ้ย
ไอ้กล้องโดนแล้ว
ฟ็อกซี่ ตา
ไอ้กล้องโดนแล้ว
กล้องแม่งโดนฟ็อกซี่ว่ะนี่เราเล่นไฟในเฟดดี้ เจอกันจริง
อ้าว
อะ
โอ้ย
ดำบานวิ่งสิอยู่ทำไมพี่เพลงมาวิ่งวิ่งเอ้ยตันไอ้ไม่ได้ตันด้วยว่ะไอ้ตันหรือเปล่าไอ้พี่เพลงเอ้ยพี่เพลงอยู่ไหน
อยู่นี่
พี่เพลงไหนไหนพี่ก็เป็นโอ้โห
อู้ฟ็อกซี่
โอ้
เออ
ไม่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 กูทำไมกูไม่ตาย <laughs> ไม่แล้วก็ทิ้งกูไว้คนเดียว
ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ข้างหลัง
โอเค กูยอม
แสดงว่ากลัวจริง
โอเคกูยอมรับกูลูกตุ๊ด
พี่ พากันดีกว่า
Skip skip
มาจะคลิปแล้ว
ณทะเลทรายแห่งหนึ่งนะฮะ
มีหัวตัวหนึ่งนะครับ
ได้โปรดเกิดครับ
โอ้โหไอ้สัตว์กูจะ
ตอนนี้ฉันได้ส่งของไปแล้วซองได้มาใน30 วินาที ฉันรู้แล้วว่าบางอย่างมันอาจจะได้มายากแต่บางทีเราก็อาจจะได้มาง่ายอะไรนะได้มายากฉันก็ว่ามันได้มาง่ายว่าง่ายกว่ายาก
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหายผมปิด action ว่ะ
ฉันไม่รู้เลยว่าการยากหรือง่ายมันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่การยากหรือง่ายเนี่ยฉันว่ามันน่าจะคล้ายกันมากเพราะว่าการยากกับการง่ายการง่ายเนี่ยอาจจะง่ายกว่ายาก ฉันไม่รู้หรอกว่าการง่ายการยากมันจะแบบ
บทเหี้ยอะไรวะ โอ้สัส
กำลังมากเลยใครมาสกัดกู เฮ้ยแต่เรื่องราวคือเราได้ตกมาจากเครื่องบินหรือเปล่า
น่าจะแต่ที่รู้อย่าเพิ่งเดินกูขอเปลี่ยน skin ก่อน
<laughs>
เออ
เหี้ยอะไรวะ
โอ้เจนอยู่ไหนเจนยังไม่รู้เลยค่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้โหดูท่าเจนโคตรโหดเลย
ดูเจนนะคะนี่คือวิธีการโยนมาถูกต้องนะคะ แทำงานเขาปิดไมค์ก่อน
ดูเสื้อซันต้าข้างหลังมีรูปหัวกะโหลกด้วย
มีขุดหลังขุดหลัง
เจนสัมผัสได้ค่ะว่ามันมีค้อนอยู่
ขวาน
โอ้โห
ปิกอัพค้อน
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
เอาตอนนี้ฉันได้สั่งซื้อดิวโดมา1
The chopper's foobar.
อันนะ จ๊ะ
I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
ฉันจะเล่นรอนายแล้วกัน
ในบางครั้งฉันไม่รู้ว่าการยากหรือการง่ายมันต่างกันยังไงแต่ว่าการยากการง่ายยังอาจจะต่างกันมากเลยนะ
Eat me, Rodriguez. What's your 20?
เป็นอะไรกับการยากการง่ายวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
Stay put. I'm on my way.
โอ้โห เงียบไปเลย
โอ้ไส้กระจายเฮ้ยมึงเดินไม่รอกูเลยเหรอ
ไม่รอ
ตรงนี้ปะวะทางนี้ปะเนี่ย
GAME มันเร็วขนาดนั้นวันนี้ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ไม่ใช่เหรอไม่รู้อ่ะ
ไอ้กล้องอะ
เจนสัมผัสได้ค่ะ
เข้ามาดีแน่จริงอะเข้ามาเลย ซึ่งสแตน
หมดเรื่องนั่นเอง
มันจะเป็นหมดเรื่องซึ่งเราอาจจะเล่นยาวเลยแล้วกัน อาจจะจบประมาณ1ด่านแล้วเราก็จะคัดคลิป
เด็ดลูกตาเด็ดลูกตา
มาดิมาดิ มาเลยมาดิ พี่สายเทพอยู่แล้ว
แล้วแต่มึงเลย GAME อาจจะเร็วนะครับคนดูอาจจะงงเลยทีเดียว
พยายามหลับตาดูดีนะผมก็ยังงงเลยฮะแม่งลายตาจริงเวลาอ่านคลิปนี่ frame rate ต้องสูงมากอะพูดเลย
แต่มันเร็ว มันเร็วมากครับบอกตรง
เอามีรองเท้าตรงนี้ด้วย
ฮะ
ใช่ไงพี่
GAME แม่งโคตรเร็วเลย
เฮ้ย
แล้วดูหน้ามันตอนฆ่าเลยเว้ย หน้าเป็นผู้คนฆ่าเลย หน้าโคซาดิสเอา เฮ้ย เฮ้ยพี่เพลง เฮ้ยกอซิลล่า
โอ้
กอซิลลาบ้านพี่มันเป็นอย่างนั้นเหรอวะ
อ้าย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไม่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยกอขี้กอขี้เอ้ย
นี่มันยิ่งกว่าสิโอ้ย ก้อนหิน
อ๋อ โหนี่มัน โห
ก่อนเห็นไม่รู้แต่ที่รู้กูวิ่งละ
พังเลยแม่งอลังการงานสร้างเหลือเกินนะ
วิ่งแล้วพัง
ไปวิ่งวิ่งวิ่งเป็นทหารต้องรวดเร็ว
พัง
โอ้ยโอ้ยยกมือทำไมโอ้กูติดบั๊กอีกแล้วพี่ช่วยกูด้วย
ดูนะเว้ยดูนะเว้ย
เอ้ยจะเอา
เอานี่คนเหรอเนี่ย
ไอ้นี่ก็เก็บอย่างเดียวเลย
เฮ้ยดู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 ดิดูดิมาดูดิดูดิดูนะ โย่
ทำไมกูเห็นมือมึงถือลูกตาวะ
ก็ใช่ไงผมถือลูกตาไง
แล้วปาไปยัง
บ้าไปแล้ว
ทำไมกูยังเห็นอยู่วะ
บั๊กแล้ว เอาแล้วต้องไปไหนต่อเนี่ยเอา
ลองกดเป็นดู ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นี่พามั่วเว้ย
ไม่ใช่ทางนี้
ทางกลับ เอามันเอาเป็นไรมัน หน้ามึงไม่น่าพากูพุ่งมาก็ได้เฮ้ยพี่เบกเราไปของเราเหอะ
อันนี้มาทางกลับ
ครับ
ด้านขวาด้านขวาไปเลยยาว นี่เลยนี่เลย
อยู่ไหนกันวะ
<laughs> ว่ามึงก็เล่นอยู่คนเดียวไง เอ้าเอาพี่เพลงหายเฮ้ยพี่เพลง เอาหลงกันหมดเลยเอาหาก็ไม่เจอเลยเอา เฮ้ย เอากล้องมาดิเอาพี่เพลงหาย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวไปเก็บกล่องก่อนไปเก็บของก่อน
วิ่งมาวิ่งมา เร็วกูได้ปืนแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ตามลูกศรจ้ะ
อ๋อมีลูกศรไม่ทำอะไรวะ
เก็บปืนก็ดิ
เฮ้ยได้ปืนแล้วฮะ
เก็บละ
เอาไอ้ห่าแล้วก็ไม่เก็บปืนเลยเอาเก็บ
โห
กูสดไอ้สัตว์
เฮ้ยทีพี
ดูพี่ดูพี่ดูพี่อ่าจ๋อ จ๋อ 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 เฮ้ยเรามาเป็นสายยิงดีกว่า ไป เฮ้ยมันกำลังเข้ามาระวัง อ๋อพี่เพลงอยู่ไหนอะ
ก็นั่นน่ะสิ อยู่ล่างจอดรถอ่ะ
นี่ เฮ้ยมึงใจเย็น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 
โอ้โห วิ่งกลับเลย
ใจเย็นใจเย็นเลยอ้าย
โอ้โหโอ้โหเสียงเพลง
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยไม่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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพยายามมันอยู่กับกลุ่มแล้วค่อยยิงเว้ย เมื่อกี้คืออะไร
เชี่ยแล้ววะ
Explore
Out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that. Watch your six. That place is probably full of aliens.
กูเก็บ เหรียญอะไรได้ปะเนี่ย
It's about to be.
เฮ้ยดู step เทพ step เทพย่าย่าย่า
รักเหลือเกิน
ย่า ย่า เหี้ย ดูย่า
เอาไอ้เหี้ย
step เทพรู้จักอะ ทำอะไรนะ กดอะไร
ไอ้นั่นไงคันหลังคันหลัง
คือเหี้ยแล้ว
เหี้ยเนี่ย
ตามเหี้ย
พี่ดูท่าย่องซะก่อน
ไปเร็วไปเร็ว เหี้ย ดิมดิมไอ้เหี้ยแล้วย่องกันหมดเลย จะย่องกันทำไมเนี่ย โอเค
เสียงอะไรวะ
เสียงให้ดูดขี้วะ โอ้ยตัวนี้เหรอ
อุ้ยแดก
เอ้า
That one's for Jones, Bones.
ถังไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นี่ถ้าไม่ตายเอา ใครมาสกัดกู
เวง
รีบเข้าเร็วรีบเข้ารีบเข้า ดูการเปิดประตูขั้นเทพ
ไอ้มาสามคนแต่เปิดคนเดียว
มึงเปลี่ยน skin เร็วเนาะ
เดี๋ยว อย่าบอกนะ
เย่
เดี๋ยววันนี้อันนี้ขอ2 map เลยนะ
โอ้เย่
ด่านต่อไปเริ่มเดาออกแล้วว่าอะไร
Let there be light.
โหมืดเดี๋ยวมืด
ทุกคนอย่าลืมเรามาที่ไหนเราต้องทำอะไร
นี่เดี๋ยวนี่เกมนี้ทำเหมือนจริงเว้ย
Daddy's on the way.
เฮ้ย
Roger that.
โอ้โห เฮ้ย
ลองผังน้ำมัน
เฮ้ยเริ่มพังแล้วพัง เริ่มพังแล้วเริ่มพังแล้ว
ของพังแทน
เริ่มพังเอา ไม่เห็นอะไรมันใสๆเนี่ยวะ ตีได้เอ้ยตีได้ เฮ้ย ได้ไรเฟิลอะ
ได้อยู่คนเดียวนะ แปลภาษา
แปลให้อีดาตีตรูตาเดียเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้ว เอา The God has a person the man is great the builder the temple มันเกี่ยวกับวัดเว้ย
มึงรู้เรื่องเหรอ
ก็ temple แปลว่าวัดอะ <laughs> โกเฟดดี้
ไอ้กล้องมันไม่คือไอ้กล้องมันชอบวิ่งไม่รอใครเว้ยประเด็นอะ
นั่นไงมันเริ่มออกแล้ว ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย
เรื่องของเราที่มึงสบายใจเลย
อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้นี่ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย ถ้าไม่ โอ้โหกันดั้ม
เอาค้าง
อาจารย์เล่นท่าละค้างเลย
เอา เอาไอ้เหี้ยเกมหลุด
เอาพี่เฟรมเอาเป็นไรหรือเปล่า
เกมหลุด
เอาแล้วเขาก็เดินเข้ามุม
จริงๆด้วย
เกมหลุด
ไม่ เดี๋ยวแปลงร่าง แล้ว ไม่น่าแปลงร่าง ห้องเนี้ยมันต้องเข้าได้
พี่เวดูนี่ดิ
ฮะ อะไร หน้า ไม่ไหว ไอห้องนู้นอ่ะมันปิดเว้ย ซึ่งถ้ามันปิดมันก็ไม่มีทางเข้าถูกปะ อ้อมก็ไม่ได้อ้อมจากทางนี้ได้ไหม ไม่ได้มันก็ปิด
ของเด้งพี่ดู
เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยพังพังพัง
นบ
พังหมดพัง
เลือดด้วย จำสแกร์แน่นอน ปิดปาก
ข้างบนข้างบน
อย่ามา เองต่อยดู เนี่ยอัดเลยเจอทางแล้ว
กูอัดนานแล้ว
อ้าวจริงอ่ะ
อัดตั้งแต่เดินเข้ามาในห้องเนี้ยเฮ้ยแม่งโอ้โห
ไม่เคยเราไปแล้ว
โอ้โห นะพี่ยินจาก เห็นปะ
เอาเด้อขอข้อ ขอสอง ขอเดอเตอร์สอนลอสตลอดตาตาเอากูอ่านไม่ออกสัตว์ไปแล้ว ปีด เออได้ยินได้ยิน เดินหาเรื่อยๆไปพี่ เถึงแล้ววะ
เก็บเงิน ไม่เสียไม่เริ่มไกลขึ้นแล้วว่ะ อ่ะโอ้โหแม่ง
เอาภาค
ไฟติดตกไฟออกจากเป้า
ผ่านจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Professor, you've got to get us that data.
นี่ฉัน ได้ยินไหมว่าคำว่าง่ายกับคำว่ายากมันต่างกันยังไงฉันไม่รู้หรอก
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
แต่ที่รู้มีคนตายแล้ว
Shit.
ไม่นะ
Did you find his phone?
ฉันไม่รู้หรอกว่าคน
You mean the phone you just called?
เมื่อกี้นายใช้โทรศัพท์อะไรโทรมา
Right.
อ๋อซัมซุง
He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there.
อ๋อซัมซุง ฉันไม่รู้ว่าความ จริงในโลกนี้มันง่ายหรือยากแต่
You've got to upload those to us right now.
อะไรอาจจะอยู่ยากก็ได้เพราะในบาง
Then you can head to the emergency extraction point.
แล้วในบางเรื่อง เราอาจจะมีเรื่องยากๆเข้ามาใน ชีวิต
Copy that.
เรื่องของมึง
อะไรอะไรวะ
ไอ้ดูพากมัว เดี๋ยว
มีอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เอาละ เราต้องเดินตามป้ายไปเว้ย
เฮ้ยกูเจอใครวะเฮ้ย ใครไม่เข้าเซิร์ฟมาวะ
ลูวินคังคิงออฟโทนี่ไป
โอ้โหเจนจะแบบ
แอะ
<laughs> ก็ชอบทาแม่งเลย
Where are you guys?
แบบอะไรนะ
Where you guys แล้วมันพูดไงวะ ที
Where are you?
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
Can you hear me?
อยู่ไหนวะ
อ้าวคนไทยเหรอเนี่ย
ไม่บอก เอ้ย ใช่คนไทยดิ เฮ้ย เจอแล้ว
อุ้ยเย็ดเข้
เฮ้ยหนูนานทีเจอคนไทยเล่นนะหวัดดีหวัดดีหวัดดี
คุณเป็นผู้โชคดีคนแรกครับคุณได้อยู่ใน VRPG ครับเย้ไปละ
ไปไหนดีอะ
คนได้ได้พูดอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ยมึงไปทางไหนหน้าด้านมาทางนี้ <laughs> ไม่คุยกันอยู่มึงเป็นผู้โชคดีกูอยู่ในรายการ VRPG ครับเอ๊ะ <laughs> บ้าหรือเปล่า พูดอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณอยู่ไหนครับ
โอ้ย
กระตุกมันไม่แปลกหรอกครับเราเล่นอยู่ในอเมริกาครับ
โอ้ยมึงพูดอะไรกับมันวะเนี่ย ไม่ต้องกระตุกครับผมว่าตอนนี้อยู่อเมริกาฮะต้องขอโทษด้วย
ไอ้เหี้ยแต่ก็ดูไม่ออกนะสัตว์
อ้าว อ๋อยังไม่จบอ่ะ
<laughs> เออ
เฮ้ย โอ้นึกว่ากล่องอะไร
ไอพี่เดี๋ยวเรามาเกียนมันตอนเลิกกันนี่กันตอนโหลดนะพี่ คุณโชคดีคุณอยู่ในรายการ VRPG ครับไปหาได้ใน YouTube แล้วจ้ะแล้วก็ปิดเซิร์ฟ
เออ
<laughs> อ่า
ไม่จะงงเว้ยใครวะ <laughs> เงี้ย ว่าเขางงตั้งแต่มึงพูดมึงอยู่แล้วกูอยู่ในรายการ VRPG แล้ว
เออนะโอ้ยนี่ลูกพี่ผมอยู่เนี่ยครับเนี่ย คุณครับลูกพี่ผมอยู่เนี่ยครับเนี่ย มาดูเลยครับ
ไม่ได้ยินเลยอะมันต้องเพิ่มเสียงไมค์อะ
ต้องเพิ่มตรงไหนครับ
กดเข้า option นะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่า voice option
โอ้โห
ข้างล่างวิ่งเฉยๆก็ได้มั้ง ข้างบนคอยยิงให้ มันยิงไม่โดนเรา
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก และใครไม่โคตรสดลงไปข้างล่างเลยวะ
กูเอง
กล้ายิงกูเหรอมึงกล้ายิงกูด้วยเหรอฮะ กล้ายิงกูเหรอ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  กล้ายิงกูเหรอ
เออตาย
กล้ายิงกูเหรอกล้ายิงกูเหรอ
Oh, that's gotta sting.
อ่ะ
อะไร Gas that the G sting
โอ้ย
เสียงไม่โคตรเหมือนซอมบี้ใน Minecraft เลย เอา โอ้ตกใจนึกว่า GAME ดับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเกียร์
แต่ก่อนจบเดี๋ยวก่อนจบกล้องไปเลยจัด
เฮ้ยเอาเลยใช่ไหมเฮ้ยกด เฮ้ยกดออกเหรอกดปุ่มออกแล้วนะ
ทำไม
ไม่เดี๋ยวมันออกไม่ทันเดี๋ยวเขาจะหา
มึงจะทำอะไร
<laughs> จะบอกคุณ
ไม่อย่าบอกเอง
ครับ
เฮ้ย โหลได้ยินไหมฮะยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินเปล่า
ได้ยินครับผม
ได้ยินครับได้ยิน
โอเค
เดี๋ยวผมขอไปแล้วนะ
ไม่ ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอาไม่เล่น <laughs> เปิดเซิร์ฟไป
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวออกกันจะไปตัดต่อปอฝาบอกมาด้วยไปแล้ว
ในทางช่อง Noob Channel นะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับไปเลยครับ
นะฮะสำหรับคนที่ดูทาง VRPG Channel นะฮะ
ไม่ต้องแล้วกูเลิกอ่านแล้วครับ
โอเคนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วจริงๆเพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
นะ
วางลิงก์กูไว้ด้วย ลิงก์ channel กูอะล้อเล่นล้อเล่น
คือวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะหรือว่า
เฮ้ยเขียนด้วยวิจิ
มึงจะมาเกาะกูแดกกันไปไหน
ใช่ใช่
หน้าด้านวะ ไอ้หน้าด้าน ใครดูจนจบหรือว่าข้ามมาดูจนจบนะฮะต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมและอย่าลืมกด Subscribe และไลค์คลิปกันด้วยนะฮะและอย่าลืมแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ตรงไหนฮาตรงไหนมันตรงไหนเด็ดหรือว่าอยากให้อะไรแก้ไขอยากทำอะไรอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ขอจบเป็นเท่านี้แหละ bye bye อ๋อไม่มีใครพูด bye bye เลยเหรอ
บ๊ายบาย
มีเพลง ไหนอยู่ไปแล้ว